ก็เทียบสัดส่วนครับ176 178 71 กิโลกรัม
ครับ วันนี้เจอกับนักชก ชาวอเมริกันนะครับราฟาเอล อาโกบาโดครับถือว่าโอ้โหอาวุธดีคนหนึ่งครับ
รอจังหวะอยู่ครับยอดขุนพลครับเป็นมวยประเภทดักจังหวะ2แม่นครับ
โอ้ไต่ขาแรงครับยอดขุนพล จิ้มลำตัว
ราฟาเอลก็รู้ครับว่ายอดขุนพลนี่หมัดหนักครับจะเดินเข้าหานี่ต้องตั้งการ์ดสูงๆครับ แต่เผอิญไปเฉี่ยวห้องเครื่องไปหน่อยครับแข้งเมื่อสักครู่
ที่แข้งซ้ายสวยครับราฟาเอล ก็ยังดูไม่ค่อยเร่งรีบเท่าไหร่ครับทั้งคู่ โอ้จะดึงศอกกลับครับยอดขุนพล ยิ้มครับแม่
เขินๆครับ
โอ้ดูจากมุมนี้นี่ใหญ่จริงๆครับราฟาเอล โกบาโด
ยอดขุนพลบอกใหญ่กว่านี้ก็เจอมาแล้วครับไม่กลัวครับต่อยมาแล้วครับกอรี่ก็ต่อยมาญี่ปุ่นก็ต่อยมาหลายรายการครับ รายการระดับโลกนี่ไปมาเพียบแล้วครับ ดูหมัด 1-2 ครับ
พลิ้วจริงๆครับยอดขุนพล
หมัดขวาดีครับเมื่อสักครู่ครับ
ตอนนี้ยังจับเป้าไม่เจอนะครับราฟาเอล โกบาโด
เนี่ยเดินก็จริงครับเดี๋ยวดูยอดขุนพลครับดักต่อยครับสวยครับ นี่ครับตบซ้าย อ่ะ ราฟาเอลต้อง ชัดเจนกว่านี้อีกหน่อยครับ
วันนี้มาด้วยความมั่นใจจริงๆครับยอดขุนพล ดึงมาครับตัดล่างล้มลงไป แข้งซ้ายก็ยังไม่โดนครับ
โอ้โหหมัด 1-2 ครับลำตัวดีครับ
ยังมาแบบสบายๆนะครับยอดขุนพล แต่ว่าราฟาเอล โกบาโดนี่ก็เดินจริงๆครับ
มาเรื่อยๆครับอาวุธของราฟาเอลครับแข้งซ้าย โอ้จิ้มซ้ายครับ <laughs> อาจารย์ธวัชชัยครับบอกแม่ เอาหน่อยหน้าหมู โอ้ยจิ้มขวาสวยครับหน้าหงายเลยครับราฟาเอล
นี่แหละครับจังหวะ2นี้ทำได้ดีครับ อะไรบางอย่างแล้วนะครับยอดขุนพลครับยกแรกผ่านไปแล้วสับล่างก่อนเลยครับ ตบฮุกซ้าย ไม่ถอยเลยครับยกนี้ยืนนิ่งๆครับเจอขวาของราฟาเอล
ก็มีซ้ายสวนครับ แหม่หมัดซ้ายหน้ากันนี่ออกได้ดีนะครับยอดขุนพลครับ โดนตัดลำตัวไปยิ้มแย่ๆครับราฟาเอล
แล้วมันเป็นนวมแบบเปิดซะด้วยนะครับโดนแล้วโอ้โหมันเจ็บครับ
โอ้เก็บอาการครับ
โอ้โหหมัดขวาครับเต็มๆครับต้องสะบัดศีรษะเลยครับราฟาเอล
สวนคืนครับอ่ะอุ้ยแม่ โอ้จะ spinning back fist ครับเหวี่ยงหมัดกลับหลังครับ วืดจั่วลงไปเต็มๆเลยครับยอดขุนพล
แต่หมัดก็ยังมาเรื่อยๆครับราฟาเอล แต่ว่ามันยังไม่เข้าเป้าจังๆ ขยับเบียดติดไปแล้วครับยอดขุนพลครับแหมต่างจากยกที่แล้วนะครับเอาฮุกซ้ายได้ครับ
อ้าวดีครับอ่ะราฟาเอลโดนเข้าเดินเข้าหาเลยครับ ราฟาเอลยังเดินเข้าหาครับอ่ะยอดขุนพลเอาไงครับ
โอ้หมัดขวาไม่ถึง อัปเปอร์คัต
โดนครับ <laughs> โอ้ดีครับหมัดดีครับราฟาเอลชุดนี้ครับ2 1 2 3โอ้แล้วมีอัปคัตมาด้วยครับ
โอ้ยหมัดสวนครับโอ้โหเด้งดึงเด้งดึงเข้าไปเลยครับราฟาเอล
โอ้ถอยกรูดเลยครับ
แต่ถ้าพูดถึงความหลากหลายนี่ยอดขุนพลนี้มีมากกว่านะครับมีทั้งแข้งมีทั้งหมัด ราฟาเอลตอนนี้ก็เน้นที่กำปั้นเลยครับ
โอ้โหแหม นักมวยก็
อาจารย์ธวัชชัยครับ
ยิ้มทั้งคู่ครับโหจานครับ <laughs> เจ็บครับโอ้โดนหมัดขวาครับ
ยกนี้ก็เดินจริงเดินจังแล้วครับยอดขุนพล โอ้โหเข่าอัดเข้าไปที่ลำตัวครับเอาคืนทันที แข่งสายไม่โดนครับยอดขุนพลตามเข้าไปครับต่อยขวารวบใน นี่ทำอะไรไม่ได้ครับ ราฟาเอลนี่ถือว่าป้องกันตัวดี มีหมัดหน้าออกตลอดนะครับหมัดซ้ายโดน1-1-2ไม่ถึง
ตัดลำตัวดีครับราฟาเอล แหมทีมงานก็บอกให้ body body ครับ มาชกส่งฝีมือซะแล้วครับ
ออกไม้คู่ครับแข้งขวาหมัดขวา
โอ้
โอ้โห
ย โอ้
แม่คำตาป้อยๆเลยครับถอยเลย
อ้าว มีอาการครับยอดขุนพลจะขย้ำไหมครับ แต่ฟื้นตัวเร็วครับราฟาเอล
ก็มีหมัดซ้ายหน้านะครับคอยสกัดไว้เลยครับราฟาเอลตอนนี้แข้งนี้หายไปแล้วโดนลำตัวอีกแล้วโอ้โหกัดฟันกรอดเลยครับ ลำตัวน่าจะมีปัญหานะครับโดนไปเยอะๆ
เอา
โดนแข้งซ้ายสะกิดไปที่หน้าเบาๆครับ
เผลอไปหน่อยครับยอดขุนพล
โดนกันไปคนละทีครับยกนี้
คนละตุบละตับแล้วล่ะครับ แบบนี้ โอ้โหหมัดขวาไม่ถึงครับราฟาเอลโอ้โดนขวาคืน
โอ้อย่างที่เรียนไปนะครับความหลากหลายตอนนี้ยอดขุนพลมีมากกว่านะครับราฟาเอลมีแต่หมัดครับ มีแข้งมาปลาปลายเจอลำตัวครับ
โอ้โหดูจะคุมเกมได้แล้วครับยอดขุนพลครับ
ก็พอจะอ่านจังหวะเข้าจังหวะออกได้แล้วนะครับ โอ้เดินตรงมาแบบนี้ยอดขุนพลสบายครับ โอ้หมัดแย็บซ้ายไปก็ออกไปก็ไม่โดน ไต่ซ้ายก็ไม่ถึงเจอขวายอดขุนพลครับ
สวยงามเลยครับ โอ้ยขว้างขวามาไม่ถึงครับราฟาเอล โอ้ยโดนซ้ายของยอดขุนพลไปอีก
โอ้เริ่มแม่นขึ้นเรื่อยๆเลยครับหมัดของยอดขุนพล
โอ้ชิงจังหวะได้ดีกว่าแล้วครับตอนนี้ครับ ซ้ายอีก โอ้ราฟาเอลจะมาหัวร้อนไม่ได้ครับ
ก็คงอยากจะเดินมาบวกนะครับให้มันรู้ดำรู้แดงไป ล็อกไว้ไม่มีอะไรครับกรรมการแยกออกมา เจอลำตัวอีกแล้ว
หมัด 1-2 ไม่ถึงครับราฟาเอล โอ้โดนเข่าเข้าไปครับอ้าวพยายามจะงัดศอกไม่โดนครับ
ขวาเน้นๆยังไม่โดนครับราฟาเอล
อ่ะ
ลำตัว
โอ้โดนขวาสวนอีก
โอ้เริ่มจะแรงขึ้นแล้วครับช่วงปลายยกของราฟาเอล
แม่ จะทันหรือเปล่านี่
โอ้
<laughs> เป็น majority draw ครับเสมอกันไปครับ
สามหนุ่มสามมุมครับ
<laughs> สูสีครับชกกันสนุกเลยครับ